ครับอืม ก็สวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณสำคัญมากๆอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ
อุ๊ยตื่นเต้นมากเลยฮะ ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณทาง FEED มากๆครับผมที่ทำให้หลายคนมองเห็นถึงซีรีส์วายในเมืองไทยนะครับผมได้เห็นความสามารถของนักแสดงในเมืองไทย แล้วก็ทีมงาน production เบื้องหลังนะครับผมเพราะว่าเราเราเป็นคนหนึ่งที่อยากทำเบื้องหลังมากๆเลยเราเลยรู้ว่า process ในการทำผลงานชิ้นหนึ่งอ่ะมันมีหลายอย่างแล้วมันเหนื่อยมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทางสื่อ FEED ด้วยนะครับผมที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางสื่อสารสื่อมวลชนทุกอย่างนะครับผมที่เอ็นดูแล้วก็ support ซีนุนิวนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่สำคัญก็ขอบคุณซนๆทุกคนนะครับผมซันชายทุกคนนะครับแล้วก็นานานุทุกคนนะครับผมที่คอย support เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาจนวันนี้ที่ได้มายืนจุดนี้ครับผมก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงวายแห่งปีคุณซีและคุณนุนิว เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสอง